สวัสดีครับมาเบิ้งคลิปนี้พี่น้องพี่น้องก็เบิ้งแม่เพลงเล่าปลูกยังแม่เนี่ยอันนี้อยู่นี่ <Okay. S 1> นี่ไหมปักทัวร์่ะปักทัวบ่อุ้ยเอ้าเขาอ่อนไมมาปลูกหรือว่าเป็นต้นเลยอเม็ดมันมาปลูกกันบ่เบิ้งพี่น้องป้าก็น่าสิขึ้นพี่น้องอายุมันขึ้นจกักจักเดือนจักจะได้กดินมันนี่สองเดือนเพิ่มบ่โอ้ยโหเดือนพฤศจิกายนตัวนี่กัญญาตุลาตุลาหุ่นเนาะ บุญข้าวซากบ่โอ้ใส่ข้าวซากพอดีเนาะต้งเมเล่าวเวนหอยเชอรี่ครับไข<า>่มันครับขามันครับโอ้ยมัน,นง่ายๆแบบมีเนาะเอาไปก้อยเน,ะยนาะปลูกไว้เนี่ยปลูกยมเตรีมก,กันกับเพื่อนไว้ครับอ๋อใช้ถ่ายหยาข่ายอย่างที่เราหยามันลายเต้ยม่นไม่หยาแล้วนะปลูกเลยเมียนจูหยาลายโพด มันคือเพี้ยนแท้จนเบางหย้าหลายๆครับรรบทางออกเบือดน้ำคู่แท้ครับแก่คู่เราปลูกมันบักทัวเบือดเลยครับเป็นแถวาเงาเลยครับบักทัวฝักเงาไหมล่ะเม่ยทัวฟักพันน้ำพองพันน้ำพองไหวไม่หลายพันแทนเนาะท่างพันน้ำพองพันขอนแก่นพันอุบุญพันน้ำพองมันค่อยหน่วยอวบดีมันค่แซ่บพันน้ำพองจังหน่วยอวบดีแซ่บมันเทอดหวานกรอบมันเทอดตำก็แซ่บเป็นบ่ อ,อุย้ยลาววัดสันแสบพันน้ำพองวัดสันพี่น้องตั้งเท้ามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพันน้ำพองครับนุ้ยมันสีเงาสัมใจครับทั่วปีน้ำเนาะน้ำอือทั่วปีพันแหล่ะทั่วปีพันแหล่อ๋อพันแหล่นี่อันนุ้ยมันแหล่แห่ดำดำนี่ขึ้นทั่วปีวะ่ะโอ้ผมหัว้องหุ่นจักนี่นทั่วดอ,อกก็มีผมเอ,อรรมิ้นแต่ทั่วเขากำมั่งละทั่วดอกทั่วดอกกมีนุ้ยปีน่ะโอ้พี่น้องนี่แหละครับหลายพันครับน่าผูกเบิดครับทั้งทั่วดอกทั่วปี ทัวน้ำพองสามทัวสามพันครับที่นี่ครับป้าเธอพี่น้องเมั่งนะครับเอาเห็ดเพี้ยนร้ายครับนี่เพี้ยนครับพูดเลยครับตุกพวกช่วงเดือนตะไคร้ก็มีอยู่หักบ่เอามาใส้หน่อยจูเอาไปเอ้าอ่าหมักแตงปลูกหมักแตงก้อนแล้วแบบที่นี่เอามากั้วมาปลูกไม่เพียงซค่เนาะหมักหมักแตงแล้ววันไว้ในนานพักผ่อนเลยทอนมาปลูกเนี่ยนะครับหมักแตงก็มีมันเถอะโอ้ แต่งอันกัวห้ามันเถอะแต่งจริงห้วยแต่งไทยนะเขาหันจักเสียเลยเนาะเมเอานหนึ่งแม่เขาบอกกันหนึ่งนะแต่งจริงแต่งไทยอ๋อแต่งไทยอู้ชีิ่นหมู่พี่น้องเด็นโดงล้นลเลยรถดชีนิหมู่แต่งไทยห้ามมันเถอะน่วยมันนันย่ามันสุข้าเกิดของหวานกินมันเถอะโอ้เนี่ยครับแต่งไทยครับหวานหอมๆเนาะต้งทำบึงพี่น้องสี่ไม้พีสิทิไทยพี่น้องบึงไม่อีกครับย่ามันไงพี่น้อง ปปีใหม่เวลาบุ้งวายทัง้งเซตใดช่องเดือนกวน้กันบ่ก็มัก้อนปีใหม่ด้วนี้โอ้ไดนน่ามาเบ่งอีกทีนึงพีนองเบ่งครับเราเห็ดเกษตรตกหนาหน้าแล้วก็เห็ดหน้าครับตกหน้าปลูกพืชผักสวนคั่วต่างๆแล้วกเ็เห็ดเบิร์ดครับเห็ดให้เป็นประโยชน์ครับพื้นที่หน้าจํานวนจำกัดครับแล้วก็เห็ดให้ได้ผลผลิตลลายครับอืมพวกชาวชาติทั้งพนพี่นองครับอืม คลิปนี้บ้านท่อนก็ว่าเป็นแรงมนต์ใจใพี่น้องได้เฮ็ดยูเฮ็ดจินน้ำกันนะครับเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้บ้านท่อนสวัสดีครับครับครับลาบไปแล้วครับหลอาเบิ่งเขาน้ำคู่แท่